เห็นบ่น่ะ
เห็น
เดินเข้าไป
อุ้ย
มามา
พ่อเมฆกุ้งย่าน
เข้ามา มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ เห็นอยู่บ่
เห็น พ่อเมฆแย่งไฟมาจังบ่เห็น
งู งู อืม เดี๋ยว บุ้งบุ้งฟังดีๆบุ้ง อืม เฮ้ย
เว้ย
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าให้ได้ว่างู ตอดเด้อ
วินั่นเด้นั่นเด้
ตอดจังได
ไปได้หอม
เสี้ยนงูเด้นี่
พ่อแม่บุ้งบอกกา
บ่จัก
เฮ้ยหอม หอม หอม
งูเหลื่อมๆนั่นบ่
หอมมาถ่ายให้บุ้งแม่ หอม ด้วยละ แม่ไม่หอมไป
โอ้ยมาถ่ายให้แน่นี่
มาถ่ายให้บุ้งแม่ โย่ เร็วๆ อย่าให้มันรุดมาตอดผมดิ
บ่ตอดดอกงูนี่
ยังว่าต้องแหอีกหรอบอก ได้แล้ว จับได้แล้วไปไป
ถ่ายแล้วบ่อยู่
ถ่ายแล้ว
ลุง
โอ้ยหนีอย่ามาหนีเด้อเอาไปปล่อยปลาพุ่น
ไปเฮา บ่จัก เข้าใกล้ๆหอมงูเลย
ว้ายอย่าว่างได้หอมถูใส่หนาได้ลูก
มันบ่ถูกบ่ที่ดอกงู
มันไปปล่อยปลา
งูพันธุ์มันอยู่งูนี้ไม่มีพิษ
อันนี้มันงูแสงอาทิตย์ได้นี่
มีพิษบ่
บ่มีพิษ
เออ
แต่ว่ามีมักมีคนขามันเพราะว่าเข้าใจผิดว่า พ่อมันตอแล้วแล้วยามมีแสงอาทิตย์ขึ้นมาคนสิตาย มันเลยถือคนขาบ่อยๆสิสูญพันธุ์แล้วเด้นี่ มีแต่คนเข้าใจมันผิดว่าคันคันถึงมันต่อแล้วพ่อพระอาทิตย์ขึ้น อ่าพ่อพระอาทิตย์ขึ้นเฮาสิแบบเฮาสิตาย มันเลยซื้อ
ถ่ายอยู่บ่อยู่
ถ่ายอยู่
ถ่ายมาใกล้
อันพ่อแม่เขาเอาแม่ถ้าเอาแมวมาฝังเอาแมวมาฝังบานนี่ฝังบ่ได้จักมือมันมีตัวมากินแมวเหลือแต่หนอนกับ กับรอย โครงกระดูกก็ยังเห็น ขนก็ยังเห็น แต่ก็ระวังอยู่เด้อมันชกอยู่เด้อนั่นพ่อเมฆ พ่อเมฆสิไปจังไดอ๋อบุ้งละ มันชก มันชกมันตอดอยู่เด้อน่ะ ไป ไป
ไปขึ้นสู่ธรรมชาติ
ไป ว้าย
ติด